รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามการใช้ประโยชน์ของศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักเทตำบลถาบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเหมือนกันค่ะ โดยดร.มงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามการใช้ประโยชน์ของศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณหลังเททำการสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลถาบอนอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาดำเนินการก่อสร้างโดยเบี้ยพระราชทานบริจาคของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเทพระราชทานผ่านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยเพื่อเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนกรณีเกิดภัยพิบัติค่ะ
สำหรับศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักอำเภอระโนดค่ะได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จทางอาคารศูนย์พักพิงเป็นอาคารอเนกประสงค์ขนาดความกว้าง 29.20 เมตรและก็ยาว 49.50 เมตรค่ะมีอาคารห้องน้ำชายหญิงและก็อาคารพักขยะรวมถึงการก่อสร้างลานจอดรถคอนกรีตเสริมเหล็กการก่อสร้างบ่อน้ำบาดาลปรับปรุงคุณภาพน้ำและก็ระบบไฟฟ้าภายนอกรวมทั้งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์โดยวิทยาลัยการอาชีพสมเด็จพระเจ้าพระโค เพื่อเป็นพลังงานสำรองกรณีไม่มีไฟฟ้าใช้สามารถรองรับผู้ประสบภัยได้จำนวน300คนค่ะ
ส่วนภายในอาคารศูนย์พักพิงนะคะก็จะมีการติดตั้งภาพการ์ตูนฝีพระหัตถ์แล้วก็พระบรมราโชวาทความว่าเตรียมพร้อมป้องกันด้วยความเพียรเข้มแข็งพร้อมรับสถานการณ์ด้วยความเข้าใจท่องแท้รวมใจปฏิบัติการอย่างเป็นระบบเมื่อเกิดภัยมั่นคงแน่วแน่แก้ไขฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพค่ะปัจจุบันนะคะศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักอำเภอระโนดค่ะก็โยระหว่างการส่งมอบนะคะให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลถาบอนโดยก่อนจะส่งมอบค่ะในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด -19 แล้วก็ใช้จัดประชุมคณะติดตามงานการก่อสร้างศูนย์พักพิงด้วยเหมือนกันค่ะ
ส่วนแนวทางการใช้ประโยชน์ของศูนย์พักพิงร่วมใจอุ่นไอรักแห่งนี้ค่ะรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำให้องค์การภาคประชาชนองค์กรสาธารณกุศลหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนได้ใช้ประโยชน์ทั้งในภาวะปกติแล้วก็การจัดประชุมสัมมนาร่วมกิจกรรมตามประเพณีแล้วก็เป็นศูนย์อพยพของผู้ได้รับความเดือดร้อนในภาวะเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นการสร้างความเมื่อว่าระบบอำนวยความสะดวกนั่นนะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดภัยพิบัติในพื้นที่นะคะประชาชนก็จะได้มีพื้นที่ในการเข้าไปพักพิงนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ใช่ค่ะ
เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับประชาชนในพื้นที่ลองฟังเสียงแรกค่ะ
ชาวบ้านที่มองเห็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากพระราชทรัพย์ของพระองค์ท่านครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะแล้วก็ชาวบ้านเองก็รู้สึกภาคภูมิใจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ท่านทรงห่วงใย แล้วก็ความห่วงใยดังกล่าวเนี่ยก็แปลงมาเป็นความร่วมมือ ของพี่น้องนะครับความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะเข้ามาดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากกระบวนการที่ คือน้ำพระทัยที่เกิดจากพระองค์ท่านแล้วก็พลังอันเกิดจากประชาชนเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องต่อโยงต่อสัมพันธ์กันอะไรกันเนี่ยนะครับมันมองเห็นภาพในอนาคตที่ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่ของพี่น้องประชาชนโดยตรงโดย ความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อประชาชนไอ้ตรงนี้เองเนี่ยผมก็คิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือและเป็นพลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนนำไปสู่การพัฒนาอะไรหลาย ๆ เรื่อง เพราะตรงนี้เป็นที่อเนกประสงค์ เป็นอาคารอเนกประสงค์ อเนกประโยชน์ที่จะทำกิจกรรมต่าง ๆ ที่เป็นของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
สำหรับศูนย์พักพิงรวมใจอุ่นไอรักนะคะ ก็เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยในจังหวัดเทมีพื้นที่ติดทะเลค่ะ เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเบี้ยให้ดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่7จังหวัดนะคะเทมีพื้นที่ติดทะเลรวมทั้งเพใน12แห่งค่ะ แห่งละ20 ล้านบาทนะคะ เพื่อเตรียมความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ และก็อพยพโยกย้ายค่ะ จากที่อยู่อาศัยเพื่อมาพักพิงชั่วคราวนะคะ อีกทางยังเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติของกระทรวงมหาดไทย เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกด้วยค่ะ